กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านดูสิครับสวยงามมากเลยครับท่านทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับท่าน ได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยครับวันนี้นี่เองครับท่านตอนเช้านี้นะครับที่ได้มาครับสำหรับเหรียญนี้ครับไปซื้อกับข้าวของก็เลยทอนตังมาครับเรามาดูครับว่าจะเป็นปีพศอะไรนะครับท่านราคาตกอยู่ที่เท่าไหร่นะครับจำนวนการผลิตนั้นจะเยอะไหมเพราะว่าผมจะกลับมารับซื้อแล้วครับท่านส่วนราคาจะออก จะบอกวันที่ ท่าน ผมจะมารับซื้อท่านแล้วกันนะครับเรามาดูครับท่านว่าเป็นปีพศอะไรครับด้านหลังครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับท่าน สองห้าสามเจ็ดนะครับเห็นชัดเจนนะครับสองห้าสามเจ็ดเนี่ยเรามาดูครับว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับปีสองห้าสามเจ็ดนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่โอ้โหเยอะมากครับ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดเหรียญนะครับท่าน หนึ่งร้อยห้าสิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน แปดร้อยสามสิบเอ็ดเหรียญนะครับท่านโอ้โหเยอะมากเลยครับท่าน ในระดับอยู่เสียนก็อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทพอดีพอดีครับท่านโอ้โหมันทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับท่านหนึ่งร้อยบาทเนี่ย ส่วนเหรียญที่ผ่านมาใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ